อันนี้เป็นปาท่องโก๋ยัดไส้นะครับ เจ้าแรกของเชียงคาน ร้านลุงมุขนะครับ อยู่ที่ตลาดสดเทศบาลอำเภอเชียงคาน ร้านของลุงมุขนี่เขาจะเปิด 2 เวลานะครับ คือตอนเช้าตั้งแต่ตี 3นะครับ จนถึง 9 โมงเช้ากับอีกรอบหนึ่งก็คือตอน บ่ายนะครับ เริ่มบ่าย 3จนถึง 2 ทุ่ม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะครับ มีโต๊ะให้นั่งกิน นี่เป็นลักษณะ ของปาท่องโก๋นะครับ คล้ายๆมุมแมลง แล้วก็เนี่ยโต๊ะนั่งกินครับอย่างนี้ กินคู่กับกาแฟตอนเช้านะครับ สุดยอดเลย อันนี้เป็นไส้ หมูสับผักนะครับ ที่เราสั่งมา ชุดหนึ่งนะครับ ชิ้นหนึ่งนี่เขาขาย 30 บาท นะครับนี่เป็น 1 ชิ้นนะฮะมีพร้อมน้ำจิ้มมาด้วย ปาท่องโก๋ยัดไส้ตอนยามเช้านะครับ ไปกินกันได้ครับ เป็นของดีเมืองเป็นเจ้าอื่น และนี่เป็นเจ้าอื่น และนี่เป็นเจ้าแรกนะครับ มีของเลียนแบบออกมาเยอะเลย